คน
มอแรกมีสี่คน
แล้วปสองอ่ะ
มสองมีกี่คน
แล้วเรามีเมียสองคนอ่ะ
ยังเสียแล้วเสีย
มีเมียสองคน
เอาเสียแล้วเอาคนเมียคนสองเอาเมียคนคนสองคนเป็นคนแรก เมียคนแรกเสีย
คนที่สอง คนที่คนแรกเสีย
เออแล้วก็เอาเมียคนคนสองเป็นคนแรก
นี่ก็เป็นจูฮีมนะครับอาวุโสของ
ใครเอาโส
ชุมชนคลองหนึ่ง เป็นคนทำงานศาสนามา
ใครเอาโส
ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับอันนี้ชื่อจูฮีม อันนี้ผมก็พามาละหมาดคนเสียนะเป็นญาติญาติกันครับ มาชาอัลลอฮ์บรรยากาศคนเยอะมากครับพี่น้องที่มีเกียรติดูครับ ดูครับ
รถตัวรถรถรถยิ้มไปปีใหม่ไม่มีมีจะมาที่ไป
ครับดูครับ ไปดิ โฆษณาเข้ายัง
ฮะ
โฆษณาเข้าแล้วเหรอ
อะไรนะ
โฆษณาเข้าแล้วใช่ปะ
มันมีเข้ามาเออ
ได้หลายตังค์เลย
มันไม่รู้ไม่มันไม่ไม่ไม่โดนเพลงเยอะกว่าเพลงเพลงเพลงลิขสิทธิ์อ่ะ เวลาเราจะได้ปุ๊บมันจะขึ้นเพลงมันจะขึ้นสองวันอ่ะเวลา
ติด ติดเหลืองติดเหลืองไงติดเหลืองนั่นแหละ
เออขึ้นเลยสิ่งมันโดนพอโฆษณาเขาปุ๊บอีกวันหนึ่งโดนมันขึ้นว่าเพลงลิขสิทธิ์
ก็เลยก็เลยไม่ได้
แรกแรกมันแรกแรกๆทำไมมันไม่มันไม่บอกตั้งแต่วันแรกว่าเพลงลิขสิทธิ์
อ๋อ
อะไรเงี้ย
แล้วส่วน YouTube นี่เรามามาละหมาดคนเสียนะครับเพื่อนเลยครับมาชาอัลลอฮ์ โอ้คนไม่มีคนดู ไม่มีให้ดูเลย เดี๋ยวมาดูที่หลังเลย
สดด้วยนะสดด้วย
มาชาอัลลอฮ์ครับเพื่อนๆเลยครับมาชาอัลลอฮ์ ดูครับนี่อัลลอฮ์อักบัร
เวลาจะคิดปุ๊บมันติดเหลือง เวลาตัวมีอยู่เดี๋ยวติดเหลืองทุกอันเลย เวลา
เล็บเหลืองคือไอ้เหลืองเมื่อกี้นะ
เออเนี่ยเหลืองเนี่ยมันโยมสร้างรายได้ไม่ได้
เนี่ยนะ เออทำไมทำไมทำไมไม่ได้ไม่เอาเพลงที่มันมีลิขสิทธิ์อ่ะ
ไม่แรกๆมันขึ้นมาไม่มีแล้วก็พอเราเราได้โฆษณามันมันมี
ไม่ไปไปไปเช็คเพลงเช็คเพลงมาว่า
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่รู้ว่าไง นอก
ไปลิขสิทธิ์เซิร์ฟเวอร์
โอ้โห
เวลาจะลงเพลงเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ นั่นแหละมันมันขึ้นว่าไม่ติดพอนี่มันติดมันปิดเวลาแล้ว
มันบอกว่าติดเพลงเหรอ
เออติดเพลงเพลงที่คนเข้าเนื้อหาอะไรลิขสิทธิ์อะไร
ไม่ไม่ไม่ได้
ไม่สามารถสร้างรายได้
ไม่ได้ติดป้ายร้านอะไรนะไม่ได้ติดป้าย
ไม่ได้
ป้ายของพื้นที่ไม่มีอ่ะ
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
นั่นแหละเพลงเพลง
إنا لله وإنا إليه راجعون.
แต่ประกอบไปไปเรื่อยๆก็ได้
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ฮัจญีอับดุลวะฮับ ซึ่งเป็นบุตรของฮัจญีอับดุลอาซีซ ชัยยิสถาบันวาอิชะ ได้กลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ในวันนี้นะครับ ซึ่งท่านได้เป็น บุคลากรท่านหนึ่งของสถาบันวาอิชะ เป็นครู สอนศึกษาวิทยาภาคก้าวหน้า ของสถาบันวาริชา ท่านหนึ่งนะครับ และท่านก็ ได้เป็นหลานของ ตุวันอิชาด้วย ดังนั้นวันนี้จึงถือได้ว่า ท่านเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้สร้าง คุณูปการอย่างมากมายกับสังคมใน ในชุมชนของเรา ชุมชนมุสลิมคลองหนึ่ง รวมไปถึงหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าทั้งหมดทั้งชุมชน เป็นชุมชนใหญ่ และมี บาลาซอก หลายสถาบัน มีมัสยิด สองมัสยิดและยังเป็นมัสยิด เป็นทางองค์กรท่านก็ต้อง เป็นทางกำหนดสภาวะสำนักงาน ที่เดียว ใกล้ ใกล้เลย โดยมี ซึ่งเป็นคนแรก ซึ่งเป็น ตอนที่คนแรก แค่นี้ เมื่อประมาณร้อยปี จะเห็นได้ว่าชุมชนนี้ขยายอย่างรวดเร็ว เติบโตอย่างรวดเร็วครับ จากอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ขยายบาลาซอกแรก
วันนี้มีมีเหตุการณ์อะไรครับมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับผม
ตรงสุดาก่อน ตัวเดียว
ไม่มีครับ
เป็นบาลาซอกต่อมาก็เป็นบาลาซอก
มาชาอัลลอฮ์ อันนี้เป็นแบวังนะครับ เป็นคน
ต่อมาก็เป็นบาลาซอก
มีชื่อมีชื่อมีเสียงของของหนึ่ง
อิสลามและก็บาลา
แบวังนี่เป็นคนถ่อมตัวนะครับ โสดนะครับ
ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
เพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับ มีเบอร์โทรอยู่นะครับให้ไปนะครับ
และปัจจุบันก็ยังมีบาลาซอก ของ พระครูฮัจญาลีอับดุลรอดูนะครับ
เดี๋ยวครับบรรยากาศ
ที่เรียกว่ารู
บรรยากาศคนมานี่เต็มมัสยิดเลยนะครับ พี่น้องครับ
มี มัสยิด
ครับคนนี่เต็มมัสยิดเลยนะครับ
ของ ฮัจญาอับดุลลอฮ์
เป็นคนเก่าแก่ของชุมชนคลองหนึ่งมุสลิมคลองหนึ่ง
ยังไม่มีรายงานนะครับ ก็
นะครับ
ยังไม่มีทะเบียนกำลังรอ
เป็นคนที่มีญาติเยอะนะครับ ญาติ
เพราะฉะนั้น
ทั่วถึงนะครับ ญาตินี่เกือบทั้งคลองเลยครับ
ใน
คนที่เสียนี่
มาก
ครับ
เติบโตเร็วมาก
พี่น้องที่สนใจจะละหมาดแต่ไม่มาละหมาดได้ก็สามารถละหมาดกับเอฟได้นะครับ
รักแก่กันมาอย่าง
สามารถละหมาดกับเอฟได้ให้กับ
ลูกไม่เคยให้ก่อน
ฮัจญีอับดุลวะฮาบนะครับ
ความเจริญ
พ่อเสียพ่อชื่ออะไรนะพ่อชื่ออะไร
และเป็นชุมชนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดปทุมธานี โดยมี
ครับ
ประชากร ประมาณหมื่นหมื่นขึ้นนะครับหมื่นหมื่นกว่าคนในสามหมู่สามหมู่เนี่ยประมาณหมื่นกว่าคน และมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกตั้ง
พี่น้องดูครับ
เกี่ยว เทศบาลก็ดีหรือว่าสสก็ดี
มาชาอัลลอฮ์ดูครับ
สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งประมาณ ห้าพัน กว่าคน
คนมาเยอะมากพี่น้องมีเกียรติ
เราจะเห็นได้ว่าความเจริญเติบโตในชุมชนมุสลิมคลองหนึ่ง เรียกว่าเป็นลูกที่ อาจารย์มอกในรุ่นอดีตท่านบอกว่าไปอยู่ตรงโน้นเถอะ วันแน่ ทำนากับดินเกี้ยวนะ ลูกที่ไม่ค่อยจะรักเท่าไหร่ก็อยู่คลองหนึ่ง ลูกที่รักก็ให้มาแถวๆต้นโพนะครับ ทำนาดีเจริญเติบโตดี แต่ลูกที่ไม่ค่อยจะรักเท่าไหร่จะอยู่คลองหนึ่ง ในอดีตนะครับ สุดท้ายก็คลองหนึ่งก็มีความเจริญ ทุกคนก็เลยเทมามาอยู่ทางแถบคลองหนึ่งกันอย่างมากมาย ก็ยังมีการผสมผสานในการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มีการระหว่างคลองหนึ่งคลองโพส่วนไทยสามคลองโพตรีอยู่ใน ในช่วงนี้ผัดผัดกันไปผัดกันมา